อ่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดราชการอีกวันหนึ่งเนาะ17 พฤษภาคม 66 นะคะ ซึ่ง10ปีเนี้ย ที่ได้หยุดวันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นวันพืชมงคลเนาะทีนี้เรามาพูดถึง เรื่องดนตรีเกี่ยวกับวันพืชมงคลหรือ ถ้าเกิดเป็นวันเนี้ยจริงๆอ่ะพืชมงคลอ่ะพระราชพิธีพืชมงคลอ่ะเมื่อวานเขาทำกันในโบสถ์วัดพระแก้วทีนี้วันนี้คือพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องดนตรีกับพระราชพิธีนี้ให้ฟังกันดีกว่า อ่ะก่อนอื่นนะ เรามาเล่าความหมายของพระราชพิธีจรดพระนังคัลก่อนนะคะจรดพระนังคัลอันนี้อ้างอิงตามพจนานุกรมนะพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะจรดแปลว่าจดแปลว่าจ่อแปลว่าจ่อให้ถึงถูกไหมนะคะพระนังคัลแปลว่าคันไถนั่นหมายถึงว่าพระราชพิธีจรดพระนังคัลเนี่ยหมายถึงว่าการจ่อคันไถลงดินครั้งแรกนะคะการจ่อคันไถลงดินครั้งแรกในปีนั้นๆนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำกันในนาหลวงอ่ะทุ่งสนามหลวงแล้วนี่แหละนะคะคือนาหลวงนะคะทีนี้ เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยจะต้องบอกว่ามันไม่ได้มีมาแต่เดิมนะคะก็คือ ในหลวงร.9นะคะขออนุญาตเรียกย่อในหลวงร.9เนี่ยท่านมีรับสั่งว่า ในพิธีเนี่ยหลังจากที่เขารื้อฟื้นพระราชพิธีนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า มันเงียบไป นะคะมันไม่มีเสียงดนตรีอะไรเลยนะคะท่านก็เลย รับสั่งให้ ท่านพระราชครูวามเทพมุนีนะคะ ให้ครูมนตรีตาโมดเนี่ยบรรจุเพลงที่เกี่ยวข้องกับพิธีนะคะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าในพระราชพิธีเนี่ยมีครูมนตรีเนี่ยท่านบรรจุเพลงอะไรลงไปบ้างก็เริ่มอย่างแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นคือ พระยาแรกนาเนี่ยถ้าเกิดใครดูถ่ายทอดสดเนาะ พระยาแรกนาเนี่ยเขาจะมี วงดนตรีประกอบยศเขานะเขาจะมีวงดนตรีประกอบยศเขาก็คือวงปี่ไฉนกองชนะ วงปี่ไฉนกองชนะเนี่ยเขาจะบรรเลงเพลงพญาเดินทั้งพญาแรกนา เข้ามาใน มณฑลพิธีนะคะ แล้วก็ออกจากพิธีออกจากมณฑลพิธีก็เล่นพญาเดินเหมือนกันอันนี้คือหน้าที่ของวงปี่ไฉนกองชนะที่ประกอบยศพญาแรกนา ทีนี้ วงต่อไปคือ วงแตรสังที่เขาใช้ประโคมในพระราชพิธีนะคะที่เขาใช้ประโคมในพระราชพิธีก็จะมีช่วงที่ พราหมณ์เนี่ย เชิญเทวรูปพระโคเนี่ยค่ะจำชื่อไม่ได้ละเชิญเทวรูปพระโคเนี่ยออกสู่ท้องสนามหลวงเนี่ย นะคะช่วงที่เขาจะไถนากันนะคะ ก็คือ วงแตรสังเนี่ยก็จะบรรเลงในช่วงนั้นอ่ะก็จะบรรเลงเพลงสำหรับบททีนี้มาถึงวงปี่พาทย์นะคะอันนี้จะเล่าให้ฟังเป็นลำดับลำดับเลยนะคะวงปี่พาทย์เนี่ยก็จะมีช่วงแรกนะคะก็คือพญาแรกนาเนี่ย เสียงทายพระนุ่งนะพญาแรกนาเสียงทายพระนุ่งเขาก็จะใช้เพลงสาธุการนะคะพญาแรกนาเสียงทายพระนุ่งใช้เพลงสาธุการแล้วก็ หลังจากนั้นหลังจากเสียงพระนุ่งแล้วนะคะเขาก็จะออกสู่ ท้อง สนามหลวงนะคะเพื่อที่จะทำการไถเนี่ยไถทั้งหมด9รอบแบ่งเป็นชุดละ3รอบอันนี้พูดง่ายๆเนาะ ไถทั้งหมด9รอบแบ่งเป็นชุดละ3รอบก็คือไถดะ ไถดะก็คือเปิดหน้าดินนะคะเปิดหน้าดิน3รอบไถเปิดหน้าดิน3รอบช่วงนี้ใช้เพลงหน้าพาทย์ที่ชื่อว่าเพลงเชิดฉาน นะคะใช้เพลงหน้าพาทย์ที่ชื่อว่าเพลงเชิดฉาน เชิดฉานเนี่ยความหมายคือการตามสัตว์การเดินตามสัตว์ที่สง่างามหรือการเดินของสัตว์ที่สง่างามนี่แหละเขาก็เลยครูมนตรีท่านก็เลยใช้เชิดฉานนะคะเพราะว่า พญาแรกนาเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ท่านจับคันไถเดินตามพระโค นะคะอ่ะ อันนี้คือ3รอบแรกไถดะหรือไถเปิดหน้าดินต่อไปไถแปรไถแปรคือไถแปรให้หน้าดินเนี่ยมันเรียบเอ้ยไม่ใช่ไถแปรหน้าดินเนี่ยให้มันพร้อมกับการโรยเมล็ดก็คือจากดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไถอีกรอบตรงนั้นอ่ะให้ดินมันละเอียดขึ้นนะคะอีก3รอบนะคะอีก3รอบ เขาก็ปี่พาทย์ก็จะเป็น เพลงโคมเวียนนะคะซึ่งความหมายเพลงโคมเวียนเนี่ยมันคือการไปมาของเทวดานางฟ้าคือในหนึ่งเนี่ยในยะหนึ่งเนี่ยเขาก็ อาจจะหมายความได้ว่าเทวดานางฟ้าเนี่ยลงมาอวยพรแต่ในอีกนัยยะหนึ่งของความหมายของเพลงโคมเวียนก็คือการทำให้เรียบร้อยเพราะการไปมาคือโคมเวียนเนี่ยมันคือความหมายในตัวของมันคือการไปมาของเทวดานางฟ้าที่มีความเรียบร้อยด้วยนะไม่ใช่มาแบบสเปะสปะนะมีความเรียบร้อยมีความเป็นระเบียบนะคะเขาก็เลยใช้เพลงโคมเวียนเพราะว่าในอีกความหมายหนึ่งของการไถแปรก็คือทำให้หน้าดินมันพร้อมสำหรับการหว่านนะคะทีนี้ ไถ หว่าน สุดท้ายก็คือไถหว่านแล้วก็กลบเนี่ยอีก3รอบไถหว่านแล้วก็กลบเนี่ยอีก3รอบนะคะก็จะใช้เพลงปลูกต้นไม้นะคะ ก็คือช่วงนี้เขาก็จะ หว่านเมล็ดพืชด้วยแล้วก็จะ กลบหน้าดินไปด้วยนะคะก็จะใช้เพลงต้นไม้ก็คือความหมายก็คือตรงตัวเลยเพลงปลูกต้นไม้ก็คือฉันโรยเมล็ดแล้วอะ โรยเมล็ดแล้วเพื่อให้ปลูกแล้วนะคะก็นั่นแหละ ก็เป็นความหมายในเพลงหน้าพาทย์ทั้ง3ช่วง ทั้งตลอดช่วง การทำพิธีแล้วพอปลูกเพลงปลูกต้นไม้เนี่ยเล่นไปจนพญาแรกนาเวียนไถกลบอีก3รอบเนี่ยฮะพอจบแล้วเนี่ยเขาก็จะจบด้วยท้ายรัวนะคะเขาก็จะจบท้ายรัวรัวมันก็คือการหมายถึงการแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรนี่แหละนะคะก็เป็นการเสร็จพิธีในช่วงของการไถแล้วพระโคก็จะเสี่ยงทายกินเลี้ยงนะคะก็จะนั่นแหละมีตามนั้นมีเหล่ามีหญ้ามีธัญพืชมีต่างๆนะมีต่างๆจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะพอพระครูเสียงไทยเสร็จได้คำทำนายเสร็จปี่พาทย์จะจบด้วยกาวรำแล้วพญาแรกนาก็จะกลับออกไปจากมณฑลพิธีนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะที่เกี่ยวกับดนตรีในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะจริงๆคิดตั้งใจจะทำนานแล้วแหละนะคะเพิ่งได้ทำนะคะก็ให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะเผื่อใครสนใจแล้วก็ศึกษาอยู่นะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเดี๋ยวมา <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย